แต้วถ่ายนั่นน่ะบัดนี้
เอาเลย หน้าตัวนี้ดำปื้ออะไรนี่ปลานี่
นี่เลยนี่ เอ๊ะ
ถ่ายแล้ว
ให้ดงเด้งวะให้
อีกเดือนนึงก็ได้กินบัด
ไปเห็นในคลิปหน้าในคลิปอูเลย
หายริบเลย
ปลาดุกบ่โดนดอกบ่คือ
ในคลิปมันก็ขาดแต่แต่
ปลาดุกประคอ
จ้า
ขายแหบ่ให้หัวอาหารที่แรกของเนาะ
ข่อยว่าข่อยว่ารอดเหี้ยข่อยว่านี่
ว่าไฟจวดจวดอยู่น้ำแหเต็ม
อ้าวนี่เองนี่เหี้ยบัก
จาระเม็ดเด้อสิหลายกว่าหมู่บัดนี้
โอ้สุดยอดแล้วปลาจระเข้แซ่บอีดีเนื้อมันแต่เนื้อมันน้อย
มันจะมาบ่ได้เนี่ย
อันนี้มันเศร้าของปีนี้ได้
อืม
โอ้
กินครับจาระเม็ดปีนี้ได้กินคุ้มครับ
แต่แหมอ่อนมันจะเกี่ยวอยู่แต่เป็นปลาดุกอะ
ติดบ่ตัวละสามโล
นู่น งุมเลยงุมเลย
ข้างแดงมาเลย
นั่นเห็นบ่จาระเม็ดทางนั้น
โอ้จระเม็ดจริงๆแมง
แต่นึกว่าตอนแรกเห็นแต่นึกว่าปลานิ่นเว้ยเห็นเหลืองๆ
แล้วปลาดุก ปลาดุกหลอดเบิด โอ้ปลาจระเม็ดรุ่นนี้กำลังทอด
โอ้นี่ได้อ่ะ
ปลา
แสบเลย
ดุกมัน
ดุกหน่อย
ได้ตัวเดียวปลาดุกสองตัว
เดี๋ยวขึ้นมาปูตั้งงาทั้งเทิงสิ
ปลาดุกหน่อย
เอาน้ำสักครู่น้ำเทโลน้ำสักครู่น้ำ
โอ้ปลาจนเม็ดเต็มอยู่
จังน้อย ที่พี่หยาเป็น
ปิรันยา
อายะอายะ
ดูดีแล้วโอ้
ปริญญา ปิรันยาได้นี่
เอ อ
หมาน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 จับ
แหมัน มันห่างแห้ง
เอาจับสองโลหรอก
ปิรันยาประเทศไทยตัวนี้
เหียเดียว
แอนบ่ห่างแห้งดอกปลามันน้อย เออจังสี่แหละมันจังปลามันจังเหลือสะ นี่มึง ได้ขอไป
เอาตัวมันได้นี่แหล้วเนาะ
ได้ขอไปทอดแท้แหละสองตัวนี่ เอาเลย
งามอีหลี
ปลาปลามันแหบ่ห่างหรอกปลามันตัวน้อยเลยดิ
เออปลาตัวน้อย
งามอีหลี
มาจับขึ้นไหมเฮ้ยจับขึ้น โอ้คือของเขาตัวจระเม็ดนี่แม่
เอาไปเอา อันว่าไปบาน ไปบานในซี่เบิดซิด
เขาเลี้ยงเด่นอยู่ตัวที่โอ้ปลาจระเม็ดนี่
ต้องเลี้ยงเล่นเลี้ยงเล่นได้นี่
แต่ว่าในซี่นี่เบิดซิดเลยทีนี้
มันจะปลาดุกรุ่นน่ะมันจะคาอยู่ปล่อยให้มันเกี่ยวแห
แต่
จะปล่อยให้มันเกี่ยวเนี่ย
หากินมัน
หากินมันดีว่า
กันบ่กันกันกันแหแตกลักษณะนี้บ่เกี่ยวแท้
คัน คันวันคันวันนี้
มันตึงมันมันก็บ่เกี่ยวที่มันแหยัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าไปเอาให้
พิรันยาได้เจ้า
รู้ดีนั่นปลาดุกตัวใหญ่
ไปด้านกำลังสาร เออกันรุ่นนี้
นี่
ปลาไฟ
ลงร้านเด้อวันแหกับมันมัน.
ตะวันตกดิน